เมื่อวานนี้ มีราชกิจจานุเบกษา ประกาศออกมาว่าให้ประธานกกตกกตนั้นสามารถที่จะมีใช้พกพาอาวุธปืนและกระสุนปืน ไปในที่สาธารณะหรือที่ใดก็ได้ หลายคนก็เลยถามว่าคุณจำนงคิดยังไงเรื่องนี้เออมีความคิดเห็นอย่างไร ผมนี่บอกตรงๆนะผมนี่มึนตึ๊บเลย <laughs> มึนคิดไม่ออกจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหม มันไม่ใช่หน้าที่ของกกตเลยที่จะไปพกปืนไปสู้รบกับใคร ความคาดหวังที่ผมมีต่อกกตคืออะไรรู้ไหมเออถ้ามีประกาศในราชกิจจานุเบกษาออกมาบอกว่าแหมกกตประกาศความเข้มงวดเรื่องการซื้อสิทธิ์การขายเสียง การแจกเงินแจกทองเวลาเนี่ยการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะปีหน้านี่แหละ นะครับพูดกันราคาเนี่ยสามสิบล้านถึงเจ็ดสิบล้าน พรรคการเมืองทั้งดูดทั้งแจกทั้งอะไรจิปาถะผมก็มีความคาดหวังแบบนั้นว่ากกตจะหาวิธีการหรือมาตรการยังไงไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง และอีกเรื่องหนึ่งผมคาดหวังต่อกกตก็คือเรื่องคดีหัวสว ว่าคดีหัวสววันนี้มันไปถึงไหน มันจะล้มไหมสวที่หัวยังจะต้องอยู่ในวุฒิสภาต่อไปไหมอันนี้คือความคาดหวังของผมที่มีต่อกกต แต่ปรากฏว่ากกตไปออกระเบียบ มาบอกว่าต่อจากนี้ไปประธานและกกตสามารถพกพาอาวุธปืนและใช้กระสุนปืนได้ <laughs> ผมถามที่คุณไปรบกับใครอ่ะ นะหรือจะเป็นเสือปืนไว หรือถ้าพูดจริงๆพกพาอาวุธปืนถ้าเขาจะยิงเนี่ยนะ ชักปืนสู้เขาทันไหมล่ะ แล้วก็ที่ผ่านมา มีกกตหรือประธานกกตคนไหนถูกยิงบ้างล่ะครับ ผมเห็นแต่กกตเข้าคุก นะเคยเข้าคุกมาแล้ว แต่ยังไม่เคยเห็นกกตหรือประธานกกต ถูกยิงเลยนะครับหรือไปยิงกับใครแล้วไปสู้รบกับใครนะ ใช่ไหม พอมาถามผมคำถามนี้ผมก็เลยขำเอ้ครั้งแรกผมก็คิดว่า มันจะมีราชกิจจานุเบกษาจริงหรือ หรือมันเป็นเรื่องเท็จก็พยายามจะหาข้อมูลเออ ก็มีประกาศจริงคือห้าพฤศจิกาเกือบเกือบเที่ยงคืน มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาโดยอาศัยพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งนี่แหละ นะให้กกตมีใช้ อาวุธปืนและกระสุนปืนได้ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ถ้าถามความรู้สึกผม ผมก็ไม่รู้จะรู้สึกยังไงนะขำก็กระไรอยู่ นะเพราะมันเป็นเรื่องจริง หรือท่านทั้งหลายที่เป็นแฟนๆเนี่ยติดตามฟังลองแสดงความรู้สึกผ่านมาที่ผมหน่อยดิครับว่า ท่านคิดยังไงกกตพกปืน จากนี้ไปผมว่าโอ้ยอัยการพวกสาทนายความ นะก็พกปืนหลากันหมดแล้วครับ สิ่งที่จะต้องทำณเวลานี้นะฮะกกตก็ดีหรือบ้านเมืองก็ดีก็คือต้องลดอาวุธปืนและกระสุนปืน วันนี้ยิงกันไม่เว้นแต่ละวันนะครับเพราะปืนเถื่อนอาวุธเถื่อน มันต้องลดอาวุธปืน แต่ไม่ใช่ไปเพิ่มอาวุธปืน แล้วกกตมีอาวุธปืนผมถามว่าบ้านเมืองได้ประโยชน์อะไรเลยครับ ได้ประโยชน์อะไร มีอะไรมันดีขึ้นล่ะครับพกปืนนี่ มันต้องลดอาวุธปืนอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นพอมีคำถามนี้มายังผมเนี่ยนะผมก็ต้องถามท่านทั้งหลายที่เป็นแฟนๆเราเนี่ยแหละครับเอาท่านฟังผมแล้วคิดเหมือนผมหรือเปล่าหรือว่าท่านคิดลองให้ความหมายหรือให้อะไรนะให้ความรู้สึกผ่านมาหน่อยเถอะ รู้สึกยังไงที่กกตพกอาวุธปืน หรือว่าเวลาไปสอบสวนพกปืนนี่มันหลาดี หรือยังไงหรืออยากจะเลียนแบบตำรวจทหารเขาหรือยังไง และสำคัญคือที่ตอบโจทย์ก็คือว่าแล้วมันได้อะไร สิ่งที่กกตต้องทำก็คืออย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ กับสร้างความสุจริตและเที่ยงธรรมและโปร่งใสให้กับการเลือกตั้ง นะไม่ใช่เอาปืนไปขู่ใคร หรือให้ใครมามองแหมมันเท่ดีกกตแต่ผลงานออกมาไม่ได้เรื่องดูผลงานไอ้สวหัวก็รู้แล้ว พกปืนก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับอ่ะวันนี้ หยิบประเด็นนี้ออกมาแม้จะขำๆนะครับแต่ก็ขำไม่ออกเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องจริง ท่านแสดงความรู้สึกมายังผมเยอะๆหน่อยดีครับ จะได้สะท้อนไปที่กกตว่าสิ่งที่ท่านคิดนั้นใช่อำนาจและหน้าที่ของท่านจริงๆหรือไม่นะครับ ฝากกันไว้แค่นี้ครับจำนงไชยมงคลไปแล้วครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ